อะไร อยากเห็นไหม มีคนอยากเห็นว่าผม คาดิเล็กอยู่ในอยู่ในนี้อีกไหมเนาะ เขาถามว่าแรงไหมดาบ เขาถามว่าผู้ปรึกษาแรงไหมโอ้โห ผมอยากจะบอกว่าถ้าเลเวล เนี้ยโคตรแรงเลย เนี่ยเลเวลเนี้ยโคตรแรงเลย ผมอัพไปผมอัพเล่นไปหมดแล้ว เอาปะล่ะ ลองดูไหมอยากเห็นไหมสายคริ คือตอนนี้อยากทำอันนี้มากนะ เฮ้ยทำดีกว่านะ เออ แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำขบวนที่หกนะครับ ขอทำขบวนที่หกแล้วกันนะ แล้วก็ทำไฮไลท์นะครับ แล้วก็ค่อยว่ากันไปนะ ก็ ตอนนี้ขบวนของเราเนี่ยครับ มีห้าขบวนนะ นี่ครับ เราจะเราจะทำขบวนที่หกนะ พยัคฆ์เกราะ โอเคครับ ฝึกครับ แม็กเจ็ดครั้งครับ นี่ครับ สองร้อยพอดี สองร้อยเลยนะครับ ไม่ เราทำไฮไลท์ได้พี่ ไม่ต้องตัด เราทำไฮไลท์เลยเดี๋ยวอะ ดูครับ เราก็ปลุกพลังครับ นี่ ตอนนี้เรามีบันไดที่ห้าใช่ไหม จะเข้าบันไดที่หกครับ เราปลุกพลังไปเลยครับ ตอนนี้เราก็มีบันไดหกนะครับ หกตัวหนึ่ง ไม่ใช่สี่หนึ่ง เฮ้ย ไม่ถูกอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบแล้วนะครับ ครับสำหรับคุณบี โอ้โห อุ้ยขอโทษ ที่รักผมไม่มาวันนี้ก็มาแล้วเหมือนจะไม่มาอีกอ่ะ หายอ่ะ อันนี้ได้ทัดอ่อนห้าสิบสี่ แต่มันเอามา เอามันเอามาไว้ไม่ได้ อุ้ยนี่ไง เออเนี่ย เราได้แล้วนะ พอดีเลยอ่ะ ขอดูหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็ ใช้ม้าครับ เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ขอ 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 ขอดู damage หน่อย น่าจะเจ็ดแปดนะ อุ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว แล้วเราต้องอัพมันอีกนะครับ เนี่ย อัพตำแหน่ง ไม่ได้ขึ้นเยอะนะ เนี่ย ทีละสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอ่ะ ขอดูแป๊บนึงนะครับ พยัคฆ์เกราะ เจาะเกราะ อุ้ย สองร้อยอยู่นะ อุ้ย เปลี่ยนสามร้อยอ่ะ แล้วถ้าเอามาเปลี่ยนไว้ตรงนี้มันได้อะไรอะ ภูมิคุ้มกัน อันแรก เลือด อัพไปเลยครับ ยาวๆนะครับ ก็ถามว่า level max level เท่าไหร่นะครับ เลเวลหนึ่งร้อยนะ เนี่ยครับเวลาพลังขึ้นมันก็ขึ้นจริงๆนะ คือเราโดนของไว้เยอะไง โอเคครับ อนาคตนะครับ ก็อาจจะเอาหมีมาก็ได้นะ อาจจะนะ จัดไปครับ สวัสดีครับคุณปัง หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ค่อยอัพต่อ พลังก็ พอได้อยู่นะ ขึ้นมา มีตัวอื่นน่าสนใจอีกไหม ไบเกอร์ไม่มี หมี หมีรู้สึกว่าจะเป็นธาตุแข็ง ยังไม่ได้ทำ ไม่มีแล้วอะ ไบเกอร์ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ หก เดี๋ยวต้องปวดอีกหนึ่งอะ อัตราคิ น่าจะต้องใส่แบบนี้ไปก่อนอะ ธาตุแข็งหนึ่งร้อยแปด ธาตุอ่อน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ขาด